ใครอยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบว่าเป็นหมื่นเพชรอย่างนี้ผู้ชมโอ้โหบ้านี่ได้แล้ว11,000เพชรนะผู้ชมครับก็
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจสวัสดีเด็กชาวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานอนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วแย่ผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาสอนรับเพชรฟรีผู้ชมครับในเกม Free Fire นะผู้ชมครับก็ใครที่เป็นสายฟรีผู้ชมครับก็อย่าลืมนะผู้ชมครับกดไลค์กด subscribe ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผู้ชมโอเค ก็วิธีรับเพชรฟรีผู้ชมครับคือ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมผู้ชมพรุ่งนี้วันเสาร์ผมจะแจกเพชรนะผู้ชมครับแจกเพชรนะครับก็คือจะสุ่มแจกเพชรผู้ชมครับแต่นี่คือเป็นรางวัล creator ผู้ชมถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้อยากได้แบบว่าเป็นหมื่นเพชรอย่างนี้ผู้ชมโอ้โหบ้านี่ได้แล้ว11,000เพชรนะผู้ชมครับก็พร้อมบัตรสร้าง15ใบนี้ก็คือเป็นรางวัลของการทำงานของ creator ผู้ชมครับถ้าเกิดใครอยากทำอย่างนี้ก็คือน้องต้องทำช่องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ ลงคลิปผู้ชมครับแล้วก็มีผู้ติดตามถึง 5,000 คนปุ๊บก็สามารถสมัครเป็น creator ได้ผู้ชมครับส่วนเรื่องแจกเพชรฟรีที่ว่าใครที่บอกว่าเอ้ยพี่ครับผมไม่ใช่ creator ครับผมทำ creator ไม่ได้ก็ ไม่ยากผู้ชมครับเพียงแค่ติดตามช่อง pjtpe ไว้ก็คือช่องพี่นะครับผู้ชมพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์พี่จะสุ่มแจกบัตร Garena ผู้ชมก็คือคลิปที่ลงหลังเที่ยงคืนคืนนี้ ถ้าไม่เที่ยงคืนก็ตอนวันผู้ชมแต่น่าจะเที่ยงคืนแล้วช่วงนี้พี่ทำงานทั้งวันผู้ชมไม่ค่อยมีเวลาพักก็คลิปที่ลงหลังเที่ยงคืนนะผู้ชมครับจะเป็นคลิปแจกบัตร Garena เพราะฉะนั้นมันจะเขียนว่าแจกเพชรเม้น UID ไว้ถ้าน้องเห็นคลิปที่มีชื่อนั้นปุ๊บนะน้องเข้ามาน้องก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เม้น UID นะครับแต่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้าน้องไม่กดติดตามไว้นะครับระบบจะ run และไม่เจอชื่อน้องนะครับและน้องจะไม่ได้รางวัลพี่จะแจก5รางวัลนะครับผู้ชมครับพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เที่ยงคืนอ่ะพี่จะลงคลิปไว้จะสุ่มแจกตอนเย็นของวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผู้ชมครับก็คือจะมาเม้นตอนเที่ยงคืนก็ได้หรือจะเม้นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันก็ได้ผู้ชมครับ แค่เข้ามาเม้นคลิปที่เขียนว่า แจกเพชรเม้น UID ไว้พรุ่งนี้พี่จะลงผู้ชมครับก็มีสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลนะผู้ชมเป็นบัตร Garena ผู้ชมเป็นเพชรพี่จะเติมเข้าตัวให้เลยน้องเม้นแค่ UID ไว้ก็พอผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยและรอลุ้นนะครับว่าตัวเองจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครอยากได้เพชรฟรีอย่างนั้นก็อย่าลืมติดตามไว้ผู้ชมครับกดติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับช่องพี่มีแจกเรื่อยๆผู้ชมแล้วก็ส่วนเพชรที่ได้มาวันนี้ผู้ชมครับเราก็จะมาจัดกันหน่อยผู้ชม ค้าง โอ้ Free Fire Max ค้างผู้ชมเศร้าใจ โอเคผู้ชมครับคือผมจะมาจัดชุดคาบ้าผู้ชมคือหลักๆอ่ะผมอยากได้เป็นท่าเต้นผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดผู้ชายมาผมก็จัดชุดผู้ชายผู้ชมโอเค ค้างอีกแล้ว ของใครเล่น Free Fire ใน BlueStacks แล้วเป็นมั้งผู้ชมผมค้างบ่อยมากผู้ชมเหลืออีก2หินนะผู้ชมเราจะมาดูว่าเราจะหมดเท่าไหร่ผู้ชมอันนี้ผมหมดไป600เพชรนะผู้ชมได้มา3ดูซิว่ามันจะถึง อย่างที่เขาบอกไหมนะครับ โอ้ค้างมาก ค้างเกิน 200เพชรผ่านไป โอ้โหคุณผู้ชม อะไรกันนี่โรบิน เฮ้ย เป็นไปได้ไงโรบินโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วโรบิน ในนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้คุณผู้ชมมีแค่ตัว diamond เอาไว้ก่อน เลือกรวดเร็วคุณผู้ชมครับ ติ๊กตัว diamond ออก จังหวะนี้หินไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม เกินไปคุณผู้ชมเกินไปครับคุณผู้ชม ไม่ออกเลยจริงๆเฮ้ยแบบ ใช่เหรอเนี่ย อย่าบอกกดทีเดียวออกโอ้เกือบ เฮ้ยกดทีเดียวเกือบออกคุณผู้ชม นะกดทีเดียวอีกดิ อะไรครับนี่ โอเคคุณผู้ชมครับไม่ลุ้นแล้วครับคุณผู้ชม ออกมาอีกอันหนึ่งมา จังหวะนี้ผมคงไม่ลุ้นแล้วคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมจบ อีกเท่าไหร่เนี่ย 1,400 เพชรคุณผู้ชมกับ600 เพชรประมาณ 2,000 เพชรคุณผู้ชมครับทั้งชุดนี้คุณผู้ชมได้มานะครับก็ 2,000 เพชร กะไปแล้วคุณผู้ชมครับคือมันไม่น่าออกง่ายแล้ว โอ้ย เกินไปคุณผู้ชมครับ เกินไปจริงแล้วของที่เหลือจะทำอะไรเนี่ย ของซ้ำคุณผู้ชมครับถ้าสุ่มมันจะมีโอกาสได้อย่างอื่นไหม เดี๋ยวเอาของที่มันน่าจะมีประโยชน์ส่งเข้าห้องแต่งตัวเหมือนคุณผู้ชมครับส่วนของที่เหลือผมจะไปสุ่มเอาปืนเอาอะไรนะคุณผู้ชม ไปย่อยเพื่อเอาของที่ดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมหมดแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมใครที่อยากได้เพชรฟรีนะคุณผู้ชมก็กดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามช่องพี่ไว้คืนนี้ ตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวพี่จะลงคลิปคุณผู้ชมแต่ว่าน้องมาเม้นตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเม้นตอนเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมครับเม้นตอนกลางวันก็ได้หรือว่าเม้นตอนไหนก็ได้ของภายในขอบเขตของวันพรุ่งนี้ก่อนที่พี่จะประกาศรางวัลนะคุณผู้ชมครับก่อนพี่จะลงคลิปประกาศรางวัลน้องก็สามารถรับไปได้เลยคุณผู้ชมครับสำหรับ บัตรไกหน้าคุณผู้ชมครับก็คือ มีสิทธิ์ลุ้นทุกคนนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าต้องทำการปฏิการนะคุณผู้ชมก็คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยคุณผู้ชมครับนี่ อันนี้คือชุดคอบบ้าใช่ไหมเนี่ย ผมต้องใส่ ถ้าไม่ใส่สักส่วนเลยได้ป่ะหรือว่าต้องใส่สักส่วนหนึ่งถึงใจนี่ได้ โอเคประมาณนี้พอ เดี๋ยวไปหาคอลเลกชันของผู้ชมคอลเลกชันคือ นี่ผู้ชมคอลเลกชันที่ได้มาเดี๋ยวก่อน เราต้องเอามาใส่ผู้ชมนี่ ไม่ใส่คอลเลคชันนี้ผู้ชมครับโอ้ เมาส์มันจะเสียผู้ชมคือกดทีเดียวมันออกสองรอบผู้ชมเมาส์จะเสียนะครับตอนนี้ก็คือแบบว่าที่เห็นว่าอยู่ดีทำไมพี่กดแบบกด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 อย่างเดียวคือมันเป็นที่เมาส์ผู้ชมคือเมาส์เสียผู้ชม คือเมาส์พี่มันมีปัญหานิดนึงพอดีว่าพี่ไปเล่น คาบานมากไปหน่อย <laughs> เกือบกดมากไปหน่อยผู้ชมเมาส์ก็เลยมีปัญหา ยังไม่มาใช่ไหมของใหม่รอดูของใหม่เดี๋ยวผู้ชมโอเค ก็น่าจะไม่มีแรงผู้ชมแล้วก็คลิปนี้น่าจบไปเพียงเท่านี้ก็คืออย่างที่บอกผู้ชมครับถ้าใครอยากได้บัตรไกหน้าฟรีก็คือ คืนนี้พรุ่งนี้อย่าลืมมาเม้น UID ในช่องพี่นะคุณผู้ชมครับคลิปที่เขียนว่าแจกเพชรเม้น UID ไว้ก็คือให้กดติดตามไว้ก่อนผู้ชมแล้วก็กดไลค์คลิปนั้นคอมเมนต์ UID ไว้แล้วก็กดแชร์ผู้ชมครับห้ามฝัดคอมเมนต์นะครับผู้ชมครับใครฝัดคอมเมนต์พี่จะลบคอมเมนต์ทิ้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าฝัดคอมเมนต์นะครับเวลามาเมนต์ช่องพี่นะครับก็คือให้เมนต์แค่หนึ่งข้อความเท่านั้นหนึ่งข้อความก็มีสิทธิ์ได้คุณผู้ชมครับแต่ถ้าฝัดคอมเมนต์น้องจะไม่มีสิทธิ์ได้นะครับเพราะพี่จะลบทิ้งหมดเลยนะครับก็ตามนั้นละกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมไปแล้วแล้วก็อย่าลืมนะพี่แจกทุกวันเสาร์นะครับถ้าเสาร์นี้น้องไม่ได้เสาร์หน้าพี่ก็แจกอยู่นะครับ ถ้าใครอยากได้ไปแกหน้าฟรีติดตามช่องพี่เลยครับบอกเลยว่าช่องนี้สายฟรีอยู่ได้คุณผู้ชมแต่ถ้าอยากได้เพชรหมื่นเพชรแบบพี่ ทำช่อง YouTube ครับผู้ติดตามถึง 5,000 ช่องไฮไลท์หรือช่องอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัคร creator แล้วพี่จะบอกว่าเปิดรับตอนไหนแล้วก็ไปสมัครเป็น creator นะครับ ตาม